สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับวันนี้จะตรงกับวัน แรมเก้าค่ำเดือนยี่ปีมะเสงนะครับงูเล็กวันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับ ดึงดูดการเงินเลยในวันนี้ก็จะเป็น สีม่วงสีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงก็จะเป็นสีฟ้าและสีเขียว นะครับสีที่ห้ามใช้ก็จะเป็นสีแดงเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่ เลขสองเลขสี่เลขแปดเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้าและเลขหกนะครับผม สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบ กดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆที่คุณรับชมไม่ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ขอบคุณสถานที่นะครับ Amazon นะตรงซอยบางแวกหกสิบสามนะครับ ว้าวได้ไพ่ The Wheel of Fortune วันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะเป็นไพ่แห่งโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับงานมาดีนะใครที่ตกงานก็กำลังจะได้งานการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะเป็นเกณฑ์แห่งโชคลาภหรือว่าจะได้เงินเป็นก้อนๆนะครับนะ สุขภาพนะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดคนที่โสดก็จะมีคนที่สนใจเข้ามาดูแลนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับ จะได้รับของรางวัลหรือจะได้ความโชคดีจากแฟนของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับผมเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์กันด้วยท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ <coughs> วันนี้ได้ไพ่ สิบไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าได้รับนะความสำเร็จนะแต่ว่ามักจะเป็นคนที่เครียดแล้วก็แบกภาระแบกปัญหาไว้เยอะเลยการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้การเงินอาจจะมีนะครับเรื่องที่ต้องจ่ายต้องรับผิดชอบเยอะนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับยังมีรายได้เข้ามาบ้างนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการความเครียดหรือว่าอาการนอนไม่หลับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามา สนใจแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยอยากเปิดใจให้ใครเข้ามาเพราะกำลังเครียดอยู่คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก นะก็มักจะแบกเรื่องเครียดๆเอาไว้เยอะนะครับในเรื่องของปัญหาครอบครัววันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ ลองขอพรจากพระภูมิเจ้าที่นะครับและสวดมนต์เยอะๆก็จะทำให้โชคลาภมาเองท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่และ Hierophant นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเขาบอกว่าจะได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้นะแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆนะครับ ทำงานหรือว่ามีงานใหญ่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินนั้นต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะครับนะค่อยเป็นค่อยไปสุขภาพนะวันนี้ให้ระวังกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีผู้ใหญ่ ชี้นำหรือแนะนำเข้ามาให้นะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับ มีอะไรต้องหมั่นปรึกษาและพูดคุยกันบ่อยๆนะครับวันนี้ความรักถึงจะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ไสยญาติแล้วก็สวดมนต์กันเยอะๆนะครับนะความรักจะได้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับผม วันนี้ได้ไพ่ นะครับ สองดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น ต้องบอกว่าค่อยๆปรับตัวนะครับนะอาจ จะต้องระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงิน รับหน้าจ่ายหลังรับซ้ายจ่ายขวานะครับนะยังไม่ค่อยสมดุลสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการภูมิแพ้นะฮะความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่ค่อยสมหวังนะครับให้ระวังความขัดแย้งในการมีปากเสียง คนที่มีคู่วันนี้ความรักค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับให้ระวังการทะเลาะหรือการขัดแย้งกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผม นะแล้วก็วันนี้ต้องนั่งสมาธินะครับสวดมนต์เยอะๆนะดวงชะตาจะได้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับได้ไพ่ ห้าเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะครับ ระวังในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการ ทำงานนะวันนี้ค่อนข้างจะงานเงียบเงียบนะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะการเงินเก็บเงินเอาไว้ก่อนลงทุนไปมักจะเสียเปล่านะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ ความเครียดกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดนะครับวันนี้ นะความรักยังไม่สมหวังนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักให้ระวังในเรื่องของ ปัญหาและความ คิดเยอะคิดมากตัวเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์เยอะๆนะครับในเรื่องของการไหว้พระนั่งสมาธิเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภกันด้วยนะครับผมนะ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ อันนี้ได้ไพ่ นะครับ สี่ดาบอันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับให้ระวังความเครียดนะครับปัญหาช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะต้องระมัดระวังนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากนะครับผมนะ อาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามายังเจ็บปวดอยู่กับปัญหาความรักคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะมักจะเจ็บปวดอยู่กับเรื่องอดีตเก่าๆนั่นเองนะครับมันต้องเปิดใจแล้วก็นะครับพูดคุยกันก็จะจบแล้วในเรื่องของความรักวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับสวดมนต์กันเยอะๆนะครับผมนะเพื่อเป็นการต่อดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ราชินีเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อยๆปรับตัวนะครับการ งานของคุณนั้นนะมาดีมีผู้ใหญ่ นะครับในเรื่องของการงานนั้นดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ อาการทำงานหนักเกินไปความรักคนโสดนะครับวันนี้นะความรักของคุณคุณยังไม่อยากเปิดใจนะครับยังสนุกสนานกับการทำงานอยู่ นะครับอ่า ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะนะครับ เกิดจากการที่คุณนั้นทำงานมากเกินไปจะไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของความรักวันนี้ต้องพูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่ก็จะโชคดีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสถานที่นะครับร้านอเมซอน ตรงปั๊มปตทบางแม่หกสิบสามนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ